ตองหนึ่งเคี้ยวมั่งนะเดี๋ยวอาหารมันไม่ย่อยนะ เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวมั่ง <laughs> ขำอ่ะ อีลีอย่าลืมกินลูกเดือยนะอีลีนะ <laughs> ฮะให้อีเกียอีอูดไอ้น้องปลาน้องแปม ก้ามปูไอ้เล็ก ทุกคนอ่ะหันมากินถ้าอยากสุขภาพดี ดูตองหนึ่งเป็นตัวอย่างเนี่ย นะดูตองหนึ่งเป็นตัวอย่างเนี่ย เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยตองหนึ่ง <laughs> สุดยอดไหม <laughs> สุดยอดไหมบี
สุดยอดเลยค่ะโอ้โหกินจนหมด
โอ้ สุดยอดเลยเนี่ยดูดิเดี๋ยว เหลือสองอัน
ตอนนี้เนี่ย
พี่หนึ่งเหลือสองอันกินให้เกลี้ยง กินให้เกลี้ยง เอาถ้วยน้ำมาวี วางเลย วางคู่กัน
เหลือสองอันไม่กินแล้ว
เหลือสองอันน่ะพี่หนึ่งเนี่ยเหลือไว้ทำไม ฮะเหลือไว้ทำไม โอ้โห แข็งแรงจริงๆอะดูเลยเนี่ยดู
ต้องให้น้ำเกลือแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว
แข็งแรงแล้ว
เจ๊ว่าไม่ต้องให้น้ำเกลือแล้วนะเนี่ย
จะให้ละเจ้ถ้ามามี กะอะไรเดี๋ยวไม่ออกมาหมด
เออ แต่ดูแล้วไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มันดีวันดีคืน <laughs> ฮะดูสิเนี่ย เอาวีพาไปข้างนอกไป ไปปัสสาวะแล้วไป วีนี่เป็นพยาบาลส่วนตัวตองหนึ่งนะเนี่ย ไปเลยวิ่งแล้วไปเลยไปข้างบ้านเลย เล่นเอาหมองงเลย เนี่ย ใครมีสุนัขที่เป็นโรคไตนะให้กินลูกเดือยต้ม ผสมน้ำซุปที่มันไม่เค็ม และถ้ากินผักมีผักอะไรที่สุนัขกินนะผสมไปด้วย นะตองหนึ่ง ไหน อะไร เนี่ยตองหนึ่งอายุ15 ปีละ จากที่จะตายต้องเป็นทั้งโรคไตหัวใจโตเนี่ยตอนนี้แข็งแรงมากเลย
แข็งแรงสุดๆเลยเนี่ย
โอเค